สวัสดีครับ จากเพจกระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมานำเสนอนะครับ กระบอกไล่นกนะครับ เป็นรูปแบบใหม่นะครับที่เราทำนะครับ เป็นแบบที่ทำจากท่อ PVC นะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ ขนาด 2 นิ้วนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวจะอยู่ประมาณ1 เมตรนะครับ แล้วก็น้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 1 กิโลกรัมนะครับ ค่อนข้างหนักกว่าแบบกระป๋องนิดนึงนะครับ แต่ว่า ข้อดีก็คือมันจะไม่ต้องเสี่ยงเรื่องเป็นสนิมด้านนอกนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องการ ที่สีมันจะถลอกปอกเปิกนะครับ เดี๋ยวทดลองให้ดูกันนะครับ ก็คลายหัวจุดออกนะครับ การออกแบบผมนะครับ ผมจะเน้นว่าให้ใช้กับหัวจุดนะครับ ในรูปแบบเดิมซึ่งทำเป็นแบบที่ทำจากกระป๋องนะครับ สามารถใช้ร่วมกันได้นะครับ คลายหัวจุดออกแล้วนะครับ แล้วก็ พ่นแอลกอฮอล์นะครับ แอลกอฮอล์ 100% เข้าไปนะครับ 1 2 3 4 5 ผมพ่นแค่ 5 ครั้งนะครับ ขันหัวจุดเข้านะครับ เขย่า ปั่นหน่อยหนึ่งเขย่าแล้วก็ปั่นหน่อยหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวลองยิง ดังไหม ดังไหมใช้ได้ไหมใช้ได้นะ ลองอีกสักนัดไหม ไม่เอาคนถ่ายวิดีโอบอกไม่เอาแล้วพอแล้วนะครับ ก็ฝากไปด้วยนะครับท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถสั่งได้นะครับ สามารถสั่งทำได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ทางเพจนะครับ ชื่อเพจภาษาไทยนะ ชื่อเพจว่ากระบอกไล่นกโดยหนูปลาฟาร์มนะครับ แล้วก็ช่องทาง LINE นะครับ แอดไลน์มาที่ Line ID นะครับ Line ID e23imp นะครับแต่แอดไลน์มาแล้วก็ สามารถโทรส่งข้อความมาทักได้นะครับ ถ้าผมยังไม่อ่านก็ ทักข้อความทิ้งไว้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดเจอแล้วผมก็จะตอบกลับนะครับ ช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทรนะครับ081นะครับ707นะครับ4470นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นร้านค้านะครับ ที่ผมลงขายในแอป Shopee นะครับ ชื่อร้านค้านะครับ ก็คือชื่อ ภาษาไทยนะครับ ชื่อร้านหนูปลาฟาร์มนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ไขหัวจุดออกนะครับ แล้วก็ ใช้แอลกอฮอล์ 100% นะครับพ่นเข้าไปตรงรูตรงท้ายนี้นะครับ ผมพ่นแค่5ครั้งนะครับตามมาตรฐานที่ผมทดสอบนะ ขันหัวจุดเข้าเขย่า อ่ะปั่นๆหน่อย เขย่าปั่นๆหน่อย เขย่าเขย่าปั่นๆหน่อย นะ 1 2เดี๋ยวลองดูอีกรอบนะลองอีกรอบนะครับ1 2 3 4 5นะครับ เขย่า ปั่น เขย่าปั่นเขย่าปั่น 1 2ครั้งแรกบางทีมันอาจจะดังไม่เต็มที่นะครับบางทีกระบอกมันอาจจะเย็นอะไรเงี้ยนะครับ ครั้งที่2ส่วนใหญ่จะเต็มที่ค่อนข้างเต็มที่แล้วนะครับ ก็ ระดับแอลกอฮอล์ที่พ่นเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะพ่นแนะนำอยู่ประมาณ5ครั้งพอนะครับ มันขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอย่างอื่นด้วยเช่นวิธีการใช้คือวิธีปั่นวิธีเขย่าอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็ อุณหภูมิกับสภาพอากาศด้วยนิดนึงนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สำคัญเหมือนกันนะครับคือสเปรย์นะครับคือขวดสเปรย์ที่พ่นเนี่ยนะครับ หัวสเปรย์เนี่ยมันต้องพ่นออกมาให้มันฟุ้งๆนะครับถ้ามันไม่ฟุ้งเนี่ยนะครับถ้ามันไม่ฟุ้งเนี่ย ก็เท่ากับว่าเหมือนแอลกอฮอล์มันไม่ค่อยกระจายนะครับมันจะ เวลามันเรากดจุดจะเสียงมันจะไม่เต็มที่นะครับเสียงจะไม่เต็มที่ พ่นแอลกอฮอล์ 100% เข้าไปนะครับสัก5ครั้งนะครับ 1 2 3 4 5เขย่าปั่นเขย่าปั่น